เก็บบรรยากาศให้ดูสักหลายนาทีนะ ตอนนี้อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองหรือเปล่า เมื่อกี้กำลังทดสอบทดลอง พูดคำว่าทรงพระเจริญกันไปยกหนึ่งละ นี่คนก็เริ่มจะทยอยนั่งลง แล้วเราก็จะต้องรีบ หาจุดที่เหมาะสม นี่ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นตามกำหนดพระราชพิธีที่ท่านจะเสด็จละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรหาพี่จีนะเดี๋ยวหนูโทรหาพี่จี มีหนูมีหนูมีเบอร์พี่จีอยู่ เบอร์ไลน์อ่ะ
นี่มี
แม่
มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศมากมาย
And get out if the Thailand not so good. You see?
นี่คือบรรยากาศที่ คนที่ไม่มาก็จะไม่ได้สัมผัสนะ หรือว่าเรา ถูกกระตุ้นโดยสื่อเหมือนกัน ถ้าไม่ได้มาก็ ไม่ได้รู้สึก นั้นต้องมาถึงที่ จริงโดยเหตุโดยปัจจัยเนี่ยก็คือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ กระตุ้นนะว่า เราจะดึง ผู้ที่จงรักภักดีต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์มาร่วมกันต้อนรับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ รัชกาลที่สิบเนี่ยจะมาเปลี่ยน เครื่องทรงของ พระแก้วมรกตด้วย เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เราก็เลย รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่เราจะได้มา ร่วมบรรยากาศนี้ โอ้ตลอดยาวไปนู่น ทั้งสองฝากข้างนะครับ เดี๋ยวเขาคงจะต้องเรียกให้เรานั่งลงนะตอนนี้เขายังไม่ไม่เรียกแสดงว่า ขบวนเสด็จยังอยู่ไกลมาก อันนี้เราเคยมาตอนที่ตอนขึ้น ขึ้นคลองราชนะแล้วก็มาแถวนี้ครั้งหนึ่งละตอนนั้นไปไปไปมามาไปจุกอยู่ที่ตรงวัดบวรนิเวศ จะมาถึงตรงนี้ยากมากเพราะคนล้นหลามจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่เราจะได้มาสัมผัสสัมพันธ์กับ บรรยากาศซึ่งไม่ใช่มีในประเทศอื่นๆแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่สถาบันกษัตริย์ยังเป็นที่ที่เคารพ เพราะเรายังได้รับ พลังได้รับความ รู้เกี่ยวกับ คุณค่าและประโยชน์ของ รัชกาลที่เก้าที่ เพิ่งจากเราไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สงบแล้วก็ มีพลังของ ความ ร่มเย็นเพราะทุกคนออกมาด้วยความสำนึกตื้นตัน แล้วก็ทยอยมากันไม่หยุดทยอยกันมาไม่หยุด คงไม่ใช่เพราะฤทธิ์ของบินคนเดียวแต่เป็นฤทธิ์ของ พลังความรักความผูกพันความเคารพศรัทธา ที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ ก็คงจะถ่ายให้ดูประมาณนี้เพราะว่ามากกว่านี้เดี๋ยวก็จะ ไม่สะดวกแล้วเราก็ต้องหาที่หยุดที่ลงเพราะเขาเริ่มประกาศแล้วว่าให้นั่งลง ข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมดเลย นี่เป็นด้านหลัง นี่ก็คือรูปด้านหลังเราก็คือวัดพระแก้ว เดี๋ยวเราคงจะหยุดแล้วก็ พักผ่อนอยู่แถวๆนี้แหละครับ ให้ดูบรรยากาศเป็นเท่านี้สวัสดีครับ